แล้วอะไรยัง
นี่
มาจนเลือดดังไหลเอา
ถึงที่เลย กูนะ
เตะกล้องลง
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปหาเขียดนะคะ ไปกันเลย
ออกมาจะมาใส่เกียร์ว่างก็สตาร์ทหน่อย
ว่ากูแล้วที่มึงว่ากูเทพอ่ะ
สุ่มกันกับแฟนเลย ทำตัวเท่
ชอบต้องทำตัวเท่อะ
ตัวเท่ไปวันๆก็มันเท่อะค่ะ รถไหลไอ้ขับรถเกียร์ธรรมดาว่าเป็นเลยจ้ะแต่เองสู้ความได้รถไหลเมื่อกี้นี่โอ้ดึงกระบตัน
ก็เอาน้องโบหนุนไปเลย
โอ้กูเมื่อยกู ว่ากูเนาะ ใจล่ะ
ไอ้หนา
นี่เราว่ามัน
ว่างเจอพูดจริงแล้วมึงนะ
ไป ไป ไปเลยลูกพี่ ไปเลยลูกพี่ ใจเย็นลูกพี่ ใจเย็นลูกพี่ เตรียมโดดวะ
ใจ มึงโวยใจกูก็
เจอพูดจริง
ต่อหรือยัง โอ้ยกางเกงขาด มันนะ บอลไป หัวยัง ไปกันเลย บัวมัน มันจะลกอยู่ใส่มันจะลก หันมาหันมามันจะลกอยู่ใส่หัวอย่าง มันเท่ เท่สุดๆ เป็นอะไรบอ จะใส่เจ้า ความเท่กว่าหันอายได้หรอ พูดแล้ว
หน้ามันจะไหล หน้ามันจะไหลกูทำไม่ได้
เออหัว
ผู้ใดออกแบบแว่นตาตรงนี้วะ หากหัวใจคือยากขนาดนี้ เราก็ว่าแล้ว
อะอย่างคะพูดอย่าง
ต้นน้ำที่แห้งหักจ้ะ
เกียร์เลย
ใกล้เลยนะ
เกียร์ เกียร์เลย มันต้องอยู่แถวนี้แหละกระปูกระปูจุกเลย
กระปูจ้ะโบ๊ะกระปู
นั่นดิ
เอ๊ะ
เนี่ยไปเยอะ
นี่เอาตามนะฮันนะฮันฮะฮันดิอยู่ฮัน
พอออกก่อน
ใส่ แม่ไปเขียดแม่ไปเขียดมันคือโดด
เอาบอกให้เราได้แล้วบอกมาเลย
เอ้าโดดไปใส่แล้ว
ฮันเด
ใส่
ลงเจอ
เจ๊นะ
เนี่ยมีอะไรตัวนึง
ได้แล้ว
ได้เขียดครับหนึ่งตัว
ได้แล้วหัวหน้าเผา เกี่ยวลูกเผาได้อยู่ได้หรอ
ข้องกับบุเป็ดเนาะ
บ่ปิดได้ แต่กระปูเห็นว่ามากระปูเลย
เอาหู แย่งอยู่ในอันนั้นของไปดอกมา
มีใช่
มีกระเป๋า
ความเปิดประหมูได้
แต่ยังไม่ได้จักตัว
ดูว่าอีกนะ แต่ว่าเดี๋ยวเขียด แถวกบ
จะเอาปูบ่
แถวกบ
ได้ดีเลยตกใจ เลยมาสต็อกเลยเนี่ยโบ
ขึ้นมากูคุมให้มึงนะกูเมื่อยเจ็บ
มาคุบมาทาคุบ ขึ้นมา
โบระวังน้ำ มา โอ้ย โบมา โบมาอย่ามาใกล้ๆตรงเราขุดตรงนี้จ้ะ
ตรงนี้
KPP ได้
นี่เป็นปูหน่อยเอาฮะ
เอามามา เจ้าอยู่บักของ
ปู
ถ้าจะต้องอาศัยความเร็วเนาะ วางเสียมปุ๊บคุบ
คุบเลย
อะอย่าง
เปิดนะ
มาแน่
เปิด
มันเป็นงูน้ำนะมันมีพิษแล้ว
แม่นแหละ
มีหัว กูหรือมึง
มึง นั่นปะ
โบ อ่านเลยโบ
ใช่
หันยันเป็นแชทกลุ่ม
สงสัย ของน้องโบบ่
มันบอก
น่าจะเฮ้ยหรือว่าเขาปิดเสียงแล้ว
ไม่ถึงพอนาที
หรือว่าเขาปิดเสียงแล้ว งานทิพย์ละดังขนาดนี้ว้าวอยู่ข้างใน
ของมึง
อ่านดิ
ไหนดูเถอะวะได้พอบ่ให้ฮะ หายซ้ำ
อ่าน
มารอบพันคุกขนาดได้กบจากโตวะสองโตคนเดียว คนเดียว ก็ติดใจ ติดใจแล้วก็อยากมาอีกแล้วก็มาอีก นี่นะคะ เราก็ได้อีกแล้วนะจ๊ะ
ได้อะไรจ๊ะ
กระปู ชอบกินกระปูนะเราอะ เนาะกินกระปูตะแลงเนาะ เอาได้อีกเยอะ พอกันบ่
ที่จะตามนี่แหละ
เจ็ดเจ็ดละมาขนาดเจ็ดเจ็ด
เราเงียบแต่เรามาเลย
ได้คือบ่ได้
มันจะมาใกล้ด้ามเทียนเลย รับประกันนะ
นะ กูเห็น เราจะมีเท่าใด30 40หรือว่าสำใดการลึกโพดบ่
<laughs>
เอาดู
เฉียง35องศา ไป ไปกบ
กบน้อย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปแล้วข้างหลัง
มาแม่โบได้กระปูสิกิน
นี่มันโดดข้างหลัง มันโดดไปแล้ว
หลังไห
ไปแล้ว เมื่อกี้นี้โดดหลังนาย
ฮะ
โดดข้างหลังนายเมื่อกี้
นี่ไหม
มันไปแล้วค่ะ
ใช่
อันนี้
แม่อะไรคะจักเลย เยี่ยม
ปูนะ แล้วเขา
มันยังบ่เบิดเดียว มาเด้อนาจะเอาเหี่ยจะบอก
งานกระปู
ก็มาอาบโคลนไปเลยสิคะ
เลือดโคน
พอกันบ่ ค่ะถึงที่เลย
กูเนาะ
ตัวผู้หรือตัวเมีย ตัวผู้
ไหน
ได้ไหม
ใช่
ได้เหรอ
ได้
เบิ่งแล้ว นี่
อะไร
มันวัวเขียด
นายบอกเอาเดี๋ยวปูได้
อยู่เนี่ยแหละ ใช่ไหม
ได้อีก ได้ระบบบ้างค่ะ ขนาดว่าแสะทานเดียวกันได้ไหม นี่บ่ ถึงที่เลยเนี่ย กบกบ
<laughs> ไปซะ
บ่ทัน อุ้ยมันอยู่ไหน
ไฟเราโบ
มันอยู่ตรงไหน
อะยัง
ตรงโตมาเบิ่งงูบ่
งูบ่เขาจะกลัว ไปเจอ ไม่เอาไม่เอา
มาดิ
ที่จะมีค่ะ
ได้เยอะมาก
หมานก็มู่เอื้อนก็มู่ น้องนี่ได้เกียรติหนึ่งตัวเก็บพี่ๆได้ หลาย กระปู
ได้เลยรถผิดแล้วบ่
บลู รถเราก็เปื้อน
หึ
รถเราก็เปื้อน
บ่ได้ได้
บ่ได้ได้
อืม
ไปล้างตัวไว้
บ่ได้ได้
บ่ได้ได้ ไปค่ะ
รถลา
มาจนเลือดดังไหลเอา เกิดเอาคุบเกียร์จนเลือดดังไหล มือก็จะค่อยๆแต่ก่อนชำนี้เนาะเรียบน้ำเนาะ เดี๋ยวนี้ก็จะลงไปเรื่อยๆแล้วจ้ะ
เออเออเออ
เอา ปลาคอฮะ
มากินเหรอ ไม่ได้
นะอีหยังโดดเมื่อกี้นี้
นี่ค่ะ
เมื่อกี้นี้มันโดดไปข้างๆ
ของนาทิตย์เลยมั้ง
แม่มันโดดไก่แหงไอ้หอดคุณ
ค่ะโบ นี่คือบ่เห็นโบ
แม่
ไหนเฮ้ย
จุ่มเบอร์2ไปเลยปะ
ปลาข้อครับ
แล้วอะไรยัง
นี่
เออธรรมดาบ่ล่ะ
กำหัวไม่เห็นหาง เอา ร้องเฉยๆครับไม่ต้องตกใจ
คนเขาชอบร้อง นั่นแล้วค่ะแก ต้องเลือกระดับไหนอะแก พูดสิ
เป๊ก
อันหูดังก็เมื่อยเมื่อยเอ้ากระปูก็สึกบ่ได้บัดนี้ ลูกวันนี้มาแบบลูกสาวแบบหากินสาวบ้านๆค่ะ หากบหาเขียด ให้พ่อแม่กินนะคะ แต่ว่า
ขึ้นมาหน่อย
ยังไม่ได้จักตัวอยู่ได้แต่ตัวนึงมั้ง
นี่เราบัวไป ปลา โอ้ยเล่น โอเค
เดี๋ยวโอเค แน่นอนด้วยค่ะ
เดี๋ยวปลาเข่งน้อย
หันแหละต้องหันเลยโบ ได้เลยเหรอแม่นขนาดเบิ้ง
แต่ก็ ลง มันจะเปลี่ยนจกแล้วครับนี่คือการจก
ตกเลยหันเป็นตาขนาดหัน
นี่คือการจก
โอ้ นี่เด้อ
ถ้าไม่ได้กบก็ได้เขียด
นี่เด้อดีตาได้
ได้เหรอ นี่แหละ
ถ้าไม่ได้เขียดก็ได้จก
ตรงนี้แหละ
หุ่นค่ะ สู้มันระบบใกล้ SD 80
นะคะ
อีกแล้ว
มาเลยไปเลยเลย
คือหมานเถอะ
ไปเลย ซูมไปชม หอนได้ครับ
ใช่ครับ
เอาไว้ค่อยนะครับจากสองโต๊ะครับมันนี้ครับ ค่อยหมดกำลังใจแล้วครับ
ใช่ครับเขียดอ๋อ โอ้ โอ้ เธอ
ถึงเวลาค่อยได้ครับ
บ่ทันครับ
ยังดี มีแห้งแล้วบัดนี้ บ่ทันบักคนที่ว่า